โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
แล้ว ถ้าไม่ไปเอา คนเป็นแม่มันอยู่ได้ไงเพราะว่า มันก็ต้องคิดว่าเออลูกกูถ้าดวงวิญญาณลูกกู มีอยู่จริงเขาก็คงจะรู้สึกยังไงเนาะกูไม่ไป กูไม่ไปโรงพยาบาล มันต้องคิดนะพี่พี่ อืม ถ้าเป็นคนอื่นนะอุ้ยเขาไปตามไปถึงโรงพยาบาลเขาเอิ้นวิญญาณลูกดวงวิญญาณลูกโอ้ยแม่มาแล้วนะลูกนะลูกอยู่ในห้องชันสูตรแม่รออยู่หน้าโรงพยาบาลนะลูกแม่มาถึงแล้วนะลูกมาเด้อมาเด้อมาอยู่กับแม่คือมันจะเป็นแบบนี้แต่อีนี่คือไม่ไป งง จริงๆนะพี่พี่ โอ้ยมันใจจะขาดนะพี่พี่ครับ ขนาดลูกผมนี่เป็นไข้เนี่ยครับไข้ขึ้นเนี่ย ผมหอบลูกไปโรงพยาบาลเลยแล้วโอ้โหแบบ เช็ดตัวให้ลูกเนี่ยคือเช็ดตั้งแต่ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงสว่างครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาดีใส่ตัวเองนะผมก็คิดว่าพ่อแม่หลายๆคนก็คิดเหมือนผมนี่แหละผมได้เช็ดตัวให้โอชา เช็ดตัวให้โอชาตั้งแต่ ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงสว่างเข้าโรงพยาบาลเริงเนี่ย เช็ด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 ตลอดผมกลัวอย่างนั้นคือกลัวลูกป่วยพี่พี่ แต่อีนี่คือแบบลูกมึงตุย มันควรมันอยู่ได้ยังไงวะ คนเป็นแม่อะพี่พี่มันต้องรีบวิ่งรถกู้ภัยวิ่งไปเนี่ยมันก็ต้องวิ่งขับรถตามรถกู้ภัยไปนะพี่พี่นะมันทิ้งห่างไม่ได้เลย เนี่ย แต่มันคิดได้ไงเนาะ ผมงงมากเลย เอาเราเนี่ยเนาะถ้าเห็นแบบ แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้อุ้ยตายไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทิ้งเลย ต่อให้อยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่ มันก็คือลูกของเรา เหมือนมีข่าวบางเคสเด็กจมน้ำ เด็กจมน้ำเนี่ยเขาวิ่งไปกอดลูกเขาเลยนะพี่พี่ ลูกจมน้ำอ่ะต่อให้ลูกไม่มีชีวิตอ่ะเขากอดเขา เป่าปากลูกต่อให้ลูกไม่มีชีวิตเขาก็ยังไปกอดลูกไปปลุกลูกตื่นขึ้นมาทั้งที่รู้ว่าลูกไปแล้วอ่ะ เขาก็ตามลูกไปถึงโรงพยาบาลไปชันสูตร แต่อีนี้คือ ไม่เลยอ่ะพี่พี่จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ ใช่หมาแมวเรายังรักใช่ไหมไม่หลับไม่นอนนั่นแหละพี่มิตร นั่นแหละครับ ก็คอยดูแล้วกันครับผมเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมนะ แล้วผมเชื่อเรื่องคำสาบาน ผมเชื่อเรื่องของ เวรกรรม แล้ว อันนี้ผมพูดถึงทั่วไปนะ วิญญาณเด็กมันเฮี้ยนนะ จริงๆเรื่องของเด็กเนี่ย เฮี้ยนนะจะบอกให้ เด็กคือผู้บริสุทธิ์ ใครทำอะไรไว้รู้อยู่แก่ใจ อืม มันเฮี้ยน มันสามารถทำให้ครอบครัวพังได้เลยนะ มันสามารถทำให้หย่าร้างกันกับสามีได้เลย มันสามารถทำให้อยู่กับคนในหมู่บ้านไม่ได้เลย มันสามารถทำให้คนที่รักก็ต้องออกจากตัวเองไปโดยปริยาย มันสามารถทำให้นั่งไม่ติดบ้านต้องขับรถออกไปข้างนอกได้ตลอดเวลา มันสามารถทำให้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นไม่ได้จนไปสร้างบ้านหลังใหม่ มันสามารถทำให้ต้องคดีความในเรื่องคดีใหญ่ๆ โดยเฉพาะทำให้คนที่เขามีบุญคุณกับตัวเองออกจากตัวเองไปหมด คนที่รักตัวเองออกจากตัวเองไปหมด แล้วคนที่ออกจากตัวเองมาเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกคน ผมเชื่อว่า เด็กคือผู้บริสุทธิ์ ถ้าเป็นคนอื่นทำหรือโดยเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากอัคคีภัย อุทกภัย อะไรก็แล้วแต่ ก็คงจะไม่ร้ายแรงหรืออาจจะไม่เฮี้ยนเท่ากับ คนที่รู้เห็นเป็นใจ แล้วตั้งใจทำโดยตรง โดยเฉพาะคนในครอบครัว จริงๆผมเชื่อนะ ตอนแรกผมไม่เชื่อนะ อันนี้พูดถึงผมเล่านิทานนะ ผมเชื่อนะว่าทำไมเขาจึงเป็นแบบนี้ ทำไมเขาจึงหย่าร้างกับสามี ทั้งๆที่มันไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยแล้วนะพี่ๆไม่เคยคิดนะ อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เล่านิทานนะ ไม่เคยคิดว่าจะเลิกกัน ถามว่าเราหองระแหงกันมีไหม มี แต่ไม่คิดว่า จะถึงเลิกลากัน แล้วก็ไม่เคยคิดว่า มันจะมาถึงจุดดิ่งขนาดนี้ พี่อาร์มครับ หลายคนอาจจะคิดว่า คือพวกคุณที่ที่ที่เชียร์เขาอะ พวกคุณอาจจะคิดว่า เขาหลุดพ้นแล้ว เขามีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว เขามีบ้านหลังใหม่ ผมบอกให้เลยนะ ทุกครอบครัวต้องมีผู้ชายเป็นผู้นำ คุณจะเก่งขนาดไหน เมื่อภัยมาหาตัวคุณ คุณต้องมีผู้ชายเป็นเสาหลักของบ้าน จริง แล้วถ้าคุณไม่เก่งจริงๆ ถ้าคุณไม่มีความสามารถจริงๆ คนที่เป็นผู้หญิงถามว่าเลี้ยงลูกตัวเองมีไหม มีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีเยอะ เยอะ แต่คุณต้องมีความสามารถนะ ต้องทำกับข้าวให้ลูกกินได้นะ ต้องสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีได้นะ แต่ดูอีดำสิครับ <laughs> แม่งวันดีคืนดี ออกมาทำคงทำคลิปออกมาไลฟ์นะครับ ด่าพ่อเนี่ย ซึ่งเป็นสเปิร์มที่ทำให้ลูกตัวเองเกิดมาเนี่ย ด่าพ่อต่อหน้าลูกนะครับ นั่งรถไปด้วยกัน อีกคนที่เป็นแม่มึงด่าพ่อให้ลูกฟัง ตำหนิพ่อให้ลูกฟัง แบบนี้เป็นการปลูกฝังไม่ให้ลูกรักพ่อตัวเอง แล้วเด็กมันก็มีปม เดี๋ยวลูกของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าไปมีครอบครัวใหม่ ลูกของมันก็จะทำตามมัน อืม เมื่อลูกของมันมีลูกขึ้นมาก็คือเป็นเหลนของมัน เมื่อลูกของมันมีลูกขึ้นมา มันก็จะปลูกฝังให้ลูกของมันไม่เคารพพ่อไม่เคารพแม่ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับอีบานครับ ออกมาด่าพ่อแม่ของมันซึ่งเป็นคุณตาคุณยายของลูกของอีดำสักวันหนึ่งลูกของอีดำมันก็จำไปใช้ในชีวิตประจำวันมันในอนาคตได้ แล้วถามหน่อยว่าถ้าลูกของมันไปแต่งงาน แล้วจะมีแล้วลูกเขยของลูกอีดำเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นแม่ย่านั่นนะ ลูกเขยของลูกมันจะให้เกียรติแม่ยายเลยครับ เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็นผัวของลูกมันสมมุติ ผมก็ไม่ให้เกียรติ ผมก็รักแต่เมียผมนะ ผมไม่รักแม่ยายนะ เพราะแม่ยายผมเนี่ยนะครับมันปล่อยให้คนอื่นมาด่าแม่พ่อของมัน แม่ยายผมมันด่าแม่ผู้มาเกิดเกล้าตัวเองแล้วผมจะเคารพแม่ยายผมทำไมเพราะว่าแม่ยายผมก็ทำตัวเป็นตัวตัวอย่างไม่ดีอะ <laughs> ผมไม่เคารพครับ เนี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับถ้าเกิดว่าลูกของมันได้ผัวไปนะครับแต่งงานใหม่คอยดูนะ มันก็จะ สอนให้ลูกของมัน ทะเลาะกันกับสามีคอยดู อืม ถ้าลูกสาวของมันได้มีสามีแล้วเอาสามีมาครองเรือนอยู่ที่บ้านหลังใหม่ของมันเนี่ย แล้วอยู่ร่วมกับมันเดี๋ยวอีดำก็จะปั่นสมองลูกปั่นหัวลูกตัวเองให้เกลียดสามีของลูกตัวเองคอยดูครับ เลิกกับผัวมึงเถอะ มันไม่ดีหาใหม่เถอะ คอยดู ก็เหมือนสิ่งที่มันทำแบบนี้ไง สิ่งที่มันทำอยู่กับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับมะม่วงตกลงมาลงมา มะม่วงตกลงดินมันไม่เป็นมะพร้าวไปได้ครับพี่พี่ <laughs> คำสาบานเจ้าต้องไล่มันไปอยู่เขมรพี่อาสวัสดีครับ คำสาบานก็ผมเชื่อนะ คือผมไม่รู้ว่าคดีก็ส่วนคดีแต่ผมมองว่า ผมมองถึงความเป็นอยู่ปัจจุบันแล้วก็พฤติกรรมส่วนตัว มันแสดงออกถึงความ ไม่มีความสุข